ข้อที่ 8 นะครับ ตัวอย่างที่ 8 นะเขาบอกว่าให้หารแล้วก็เอาเศษมานะครับ เอาผลลัพธ์กับเศษ เราก็ดูโจทย์นะ x กำลัง5บวก 8x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก 8x ลบ8นะครับ แล้วก็หารด้วย x กำลัง3บวก x ลบ1นะ เอาละ ข้อนี้เนี่ย ถ้าน้องๆสังเกตโจทย์ดีๆเนี่ย มันเป็น x กำลัง5แล้วก็มากำลัง3เลยเห็นปะแสดงว่ากำลัง4มันหายไป ถูกไหมครับ ตรงที่มันเป็นดีกรี4เนี่ย เราจะทำไงมาดูกัน ก็เริ่มต้นนะครับครูก๊อบก็เขียนก่อน x กำลัง5นะครับ ทีนี้พอมาถึงตรงที่เป็นดีกรี4แล้วไม่มีเนี่ย ให้น้องๆใส่0 x กำลัง4นะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆเองนะ แล้วค่อยบวก 8x กำลัง3แล้วก็ลบ x กำลัง2บวก 8x ลบ8นะครับ ใส่ไปเลย ยาวแค่ไหนก็ต้องใส่นะครับ ส่วนตัวตั้งก็คือ x กำลัง3บวก x ลบ1ตัวตั้งเนี่ยดีกรีมันจะไม่ครบหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะไอตัวหารนะครับตัวทีตัวหารเนี่ย มันดีกรีอาจจะไม่ครบถ้วนก็ไม่เป็นไรครับนะแต่ที่ต้องระวังคือตัวตั้งโอเคไหมพอเราตั้งได้อย่างนี้แล้วเราก็เอามาจับหารกัน หลักการก็คือให้เอาตัวเลขหารตัวเลขเสมอนะครับนั่นคือ x กำลัง3ไปหาร x กำลัง5ผลลัพธ์ตัวแรกก็คือ x กำลัง2ใช่ไหมครับ จากนั้นเอา x กำลัง2ไปคูณ x กำลัง3จะกลับมาได้ x กำลัง5 x กำลัง2คูณ x ก็จะได้บวก x กำลัง3เห็นไหมต้องใส่ดีกรีให้ตรงกัน x กำลัง2คูณ1นะครับคูณกับลบ1ก็จะต้องได้ลบ x กำลัง2ตรงนี้ถูกไหมครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ แถวที่1นะฮะไอ้ตรงที่มันเป็น 0x กำลัง4ก็ช่างมันไม่เป็นไร <coughs> ทีนี้เราก็ลบกันนะครับ ตรงนี้ลบกัน ตรงนี้ 0x ก็เป็น 0 อยู่แล้วนะครับ ลบกับอะไรก็ได้ 0 8x กำลัง3ลบ x กำลัง3ก็จะเหลือ 7x กำลัง3ทีนี้ ลบ x กำลัง2ลบด้วยลบ x กำลัง2ก็หมดไป ก็คือ 0 ใช่ไหมตรงนี้ 0x กำลัง2ใส่ไว้เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวเราจะดึง 8x ลบ8ลงมา จะได้มีตัวคั่นไม่ให้ดีกรีมันแหว่งไป เข้าใจไหมครับ นะอันนี้คือหารครั้งที่ 1 ถัดมา เอาตัวหน้าไปหารตัวหน้าอีกทีหนึ่งครับเริ่มใหม่นะ x กำลัง3ไปหาร 7x กำลัง3ได้บวก7ถูกปะ นะแล้วเอา7กลับมาคูณมันก็จะได้ 7x กำลัง3 7คูณกับ x จะได้ 7x 7x ต้องมาใส่ตรงนี้เนาะใส่ให้ตรงกับ x แล้วก็7คูณลบ1ก็จะได้ลบ7นะครับโอเค ตัวนี้ก็ลบกันหมดพอดี8ลบ 7x ก็จะเหลือ 1x ลบ8บวก7ก็จะเหลือลบ1นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องหยุดหารและเพราะว่า x มันดีกรี1แต่ว่าตัวหารของเราเนี่ยดีกรี3เห็นปะตัวหารเราเยอะกว่าตัวนี้หารไม่ได้แล้วนะครับ ก็ x ลบ1ตัวนี้เราก็เลยจะเรียกมันว่าเศษ จำได้เนาะ นี่แหละครับก็ถ้า ตัวอย่างเนี้ยที่จะเอามาให้ดูก็คือตรงที่ตัวตั้งมันไม่มี x กำลัง4นะฮะดีกรีมันแหว่งไปเราทำอย่างนี้นะเราใส่เลข0ลงไปแทนโอเคเพราะฉะนั้นผลลัพธ์สุดท้ายนะครับต้องมาสรุปให้อยู่ในรูปของตัวตั้งเนี่ยจะต้องเท่ากับ ตัวหารคูณผลลัพธ์นะครับแล้วก็บวกเศษ นะฮะตัวหารเรายาวเหลือเกินนะอ่ะ x กำลัง5แล้วก็ บวก 8x กำลัง3แล้วก็ลบ x กำลัง2บวก 8x ลบ8ตัวหารของเราคือ x กำลัง3บวก x ลบ1หารแล้วได้อะไรนะครับตัวที่อยู่ข้างบนนี้เนาะผลลัพธ์ x กำลัง2บวก7นะครับ x กำลัง2บวก7แล้วก็บวกกับเศษก็คือ x ลบ1เป็นอย่างนี้นะนี่คือฟอร์มนะครับในการเขียนจบทีนี้ เรามาดูกันนะถ้าเราเทียบกับข้อ7เนี่ยที่ข้อ7เนี่ยหารลงตัวเศษเป็น0แต่ข้อนี้หารไม่ลงตัวเห็นไหมครับเศษเป็น x ลบ1ก็เลยจะบอกอีกทีหนึ่งว่าไอ้เจ้า2วงเล็บนี้ไม่ใช่ตัวประกอบ ของพหุนามตัวตั้ง เข้าใจไหมเพราะมันมีเศษมันเลยไม่ลงตัวพอไม่ลงตัวก็ไม่นับเป็นตัวประกอบนะครับ เริ่มสังเกตไหมว่าอ่ะถ้ามันไม่ใช่ตัวประกอบเราก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันก็น่าจะดีเนาะถ้าเรารู้ว่าเศษมันเป็นเท่าไหร่ก่อนที่จะหารด้วยซ้ำ นะฮะถ้าเรารู้ว่าเศษมันเป็นศูนย์เราจะได้ไม่เอาตัวนี้มาหารไง เพราะหารแล้วมันไม่ลงอ่ะ นะฮะดังนั้นเดี๋ยวตอนหลังเราก็เลยมีวิธีการเช็คเศษนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเอาวิธีหารยาวก่อนโอเคไหมเอาหารยาวให้เรียบร้อยก่อน พอเข้าใจนะครับอันนี้ก็คือวิธีการหารยาวพหุนามนะครับใช้ทำอะไรบ้างครับใช้ในการแยกตัวประกอบกรณีหารลงตัวเราจะได้ ตัวที่เรียกว่าการแยกตัวประกอบแล้วแต่ถ้ามันหารไม่ลงตัวน้องๆจะได้ทั้งผลลัพธ์และก็เศษออกมาทีเดียวเลยโอเคนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างที่8นะครับจบไปอีกหนึ่งข้อ นะถ้าเหนื่อยก็พักก่อนนะถ้าไหวก็เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่9กันนะครับข้อนี้จบแล้วครับ